สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ นี่ก็อยู่ผมเช่นเคยครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับ นี่ก็แล้วก็จะส่งงานแล้วนะครับ เริ่มเก็บงานละ เป็นงาน ซอยร่องทำคันล้อมครับ พื้นที่นาอยู่ประมาณ4ไร่ 3 ถึง 4ไร่นั่นนี่ นี่ก็ทำถนนให้มัน ติดกันครับ ก็คือบล็อกน้ำนอกครับ ไม่ให้น้ำข้างนอกเข้ามา นะครับ ก็จะโค้งไปตามรูปนาเลยนะครับ ติชมกันได้ครับ ดูกับเจ้ามักซิกของเรา ก็ไม่ได้จวดจ้าดมากครับ แต่ก็ทำงานได้ทั้งวันไม่ได้หยุดครับ ดูใส่ฝาข้างครบๆติดติ๊กเกอร์ครบๆนี่ก็หล่อเหลาเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งเลยนะครับ ดูการเก็บมุมสุดท้ายครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะ ดูครับการกรีดมุม เก็บมุมสุดท้ายนี่ถือว่าเก็บยากอยู่นะครับ จะสวยไม่สวยนี่ก็ขึ้นจากมุมสุดท้ายเหมือนกันนะ แรงนี้ที่คือทำยากก็คือ มันโค้งมันงอมันเยอะครับ ในพื้นที่ มันจะโค้งงอ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยแปลงนี้ แล้วก็จะเก็บคันแล้วครับ ลูกค้าจะถูกใจหรือไม่ก็อยู่ที่การเก็บงานเก็บรายละเอียดของแต่ละคนนี่แหละครับ บุ้งกี๋ปาตีนี่ใช้ดีไม่เบาครับ สุดจัดเลย เดี๋ยวตอนจบงานเดี๋ยวผมจะให้เบอร์นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเนมเพจให้ดูเลยครับ ปาตี หรือ ทาง Facebook ก็ได้ครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ปาตีแมคโครครับ รับต่อบุ้งกี๋ครับบุ้งกี๋ไม่ว่าจะเป็นบุ้งกี๋ซอยล่องบุ้งกี๋กวาดเลนครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อได้แข็งแรงดีนะครับสดทรงแข็งแรงดี การดามการเก็บรอยชงรอยเชื่อมโอเคผ่าน ผมดีบอกดีครับไม่ดีบอกไม่ดี เพราะว่าเราคือผู้บริโภคนะ อันไหนดีแล้วก็แนะนำกันไป โอ้ย้อนแสงครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะพาเดินชมไม่รอบนะครับ โอ้ ฝั่งนี้มีน้ำด้วยครับ สนใจติดต่องานได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ พร้อมให้บริการตลอดครับ หรือจะมาดูผลงานเราก่อนก็ได้ครับ ไม่จ้างไม่ว่ากัน ถ้าโซนแถวบ้านผมจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเต็มที่ก็เป็นบุกี้ฟันติดปีก บุ้งกีฟันติดปีกผมถามว่าขุดดีไหมมันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าเพราะว่ามันเก็บดินไม่ค่อยหมดครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า ถามว่าบุ้งกีติดปีกผมมีไหมผมก็มีครับ แต่ว่าผมเอาไว้สำหรับเจาะดินแข็งๆจริงๆครับ ที่บุ้งกีตัวนี้เจาะไม่ได้เข้าจริงๆผมถึงจะเอามาใช้ แต่ถ้าเกิด งานไหนที่บุ้งกีตัวนี้ใช้ได้ผมก็ จะใช้บุ้งกีตัวนี้ครับเพราะว่าเน้นการเก็บงานเก็บได้เนียนกว่า การเก็บมุมครับ เก็บมุมเข้าโค้ง ก็ผ่านไม่ผ่านก็ดูเอาครับ ให้ผลงานให้เนื้องานเป็น สิ่งการันตีสิ่งที่บ่งบอกได้เลย โอ้ตรงนี้เละครับ ไปไม่ไหว เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะมุมฝั่งทางนู้น ทางที่มันโค้งเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอ้ เละเลยครับลงทุนเลยครับนี่ ผมรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน นี่ก็โค้งตามรูปนาเลยนะครับ โอ้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ ทางเดินเละมากครับลื่น นี่ครับ โค้งเขาโค้งได้สวยงามมากครับนี่ โอ้ยเมิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายไปมาลำบากให้หมู่เจ้าได้เบิ่งกักแท้ โอ้ โอ้ดูโต โอ้ยตายข่อยตายแบบนี้ แต่น้ำก็คัก โอ้ย ฮะ ใครเดีย เดินง่ายมาแล้ว ครับ นี่ก็ให้หน้าครับ นางโจโคเวียงงานบ่เฮ็ดครับ หัวแต่นอนตื่นมาว่าหันนี่ บอกงานไว้ได้เช้าก็เสียเลย บ่ผ่าน นี่ครับ ข้อโค้ง สวยงามมาก ไงก็ฝากผลงานของเราด้วยนะครับ ทีมงานเล็กๆครับ เด็กๆหัดทำ ท่านใดที่สนใจติดต่องานก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ